คนหนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนวันนี้นะครับ เราจะมาทำคลิปกันวันนี้มีใครบ้างเอ่ย
แพร
มีแพรวาค่ะ
พี่แพรวาอยู่อายุเท่าไหร่
แล้วก็
สิบเอ็ดปีค่ะ
สิบเอ็ดปีแล้วคนนี้ล่ะครับ
พัตเตอร์
ชื่อพัตเตอร์อายุเท่าไหร่ครับ
แปดขวบ
แปดขวบแล้วคนนี้ล่ะครับ
กี่ขวบครับ
อาอายุเท่าไหร่
เลย
นาวาอายุเท่าไหร่ครับ
อายุเท่าไหร่
หนึ่งขวบ หนึ่งขวบแล้ว
อันนี้เออจะเป็นน้องสุดอันนี้ก็จะเป็นพี่ๆนะครับอ่ะวันนี้เราจะมาเล่นอะไรครับ
ก่อน
ซ่อนแอบ
ซ่อนแอบนะครับอ่ะโอน้อยออกมา
แล้ว
โอ
เฮ้ยยังไม่ได้บอก
ลุงอีทลุงอีทโอน้อยออกด้วยอยากให้ลุงอีทเล่นด้วย
ฮะ
ลุงเย็นทำไมทำไมไม่บอกชื่อตัวเองแล้วบอกอายุตัวเองด้วย
อันนี้เป็นคลิปเด็ก
เออลุงอีทเล่นด้วย
เอานะครับ เอาเอาลุงเล่นด้วยนะเอาเตรียมตัว
โอ้
โอน้อยออก ใกล้ๆยิงใกล้ๆยิงใกล้ๆหน่อยใคร
ลุงอีทโอน้อยออก
โอน้อยออก
ได้ เอาไว้
เอาไหมโอน้อยออก
เอา
ใคร
หนูเห็นน้องทำอย่างนี้
เอาไง
น้องทำน้อง
โอน้อย
น้อยออก
ไอ้
อะไรวะ
เอานี่พร้อมกันเอาโอน้อยเร็ว
เอาไว้
ออก โอเค เอานาวาเป็นคนแรก
อ้าวไป
นาวาเป็นคนนับอ่านาวาเป็นคนนับ
เพิ่งมาออกตอนนี้เลย
นาวามานับตรงนี้ นาวามานับนาวาเตรียมนับ
ลุงอีซ่อนลุงอีซ่อนเลย
นาวานับหนึ่งสองไปซ่อนดิสองคนไปซ่อนนาวานับนาวานับ นาวานับนาวานับนาวานับเร็วหนึ่ง สอง
โอ๊ย
สามนาวานับอยู่ตรงโน้น นาวาเป็นคนนับครับ หนึ่ง สอง นาวานับนาวานับ ไปเตอร์ไปไปซ่อนอ่ะนาวานับตรงนี้นะครับเตรียมตัวเอานาวาหนึ่ง สอง สาม
สองสาม
สี่ นับ
สี่หกแปดหกแปด หกแปด หก
โอเค เอายังไปนาวาไปหานาวาไปหาเร็ว
หา
โอเคไปดูไปดูสิ
หา
อะไร หาไม่หาเจอไหมครับ เขาจะหาเจอไหมครับ นาวาจะหาแพรวากับ พัตเตอร์เจอไหมครับ
ตัว
หาตามหา อ้าว
ได้
ไหน
คง
เจอไหมเจอไหม นาวากำลังตามหาครับ เจอไหม ฮึบ เฮ้ย ไม่มี ไม่มีใครเลย
บน
หาดูสิ
ไก่
มีไหม ไม่เจอข้างล่างมีไหมครับ ข้างล่างก็ไม่มีครับอ้าวเขาจะหาเจอไหมฮะ อยู่ไหน
ไปนู่นไปนู่น
ไหนไหน เฮ้ย ไหนไหน
อืม
ไปตามหาในห้องนี้ไปดูในห้องสิ
อืม
ไปดูในห้องโน้นห้องโน้น โน้นโน้นโน้นห้องโน้น ห้องโน้น ไปดูห้องประตุ่มสิ ห้องโน้นห้องโน้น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 นาวาไปดูห้องโน้น ไปดูไปดูไปดู ไปดูห้องนี้ในห้องนี้มีไหม ไปชมดู
ตรง
เฮ้ย
ตรง
ห้องนี้ไม่เปิดไฟก่อน
ไม่มี
เปิดไฟ
ไม่มี
มีไหมไปดูสิ นาวาเดินดูสิ มีไหมครับ โอ้โหสองคนนี้ซ่อนเก่งจังเลย นาวาหาไม่เจอนะครับ จะเจอไหมครับ ไม่เห็น
ไม่มี ไม่มีแล้ว
ไม่มี อยู่ในนี้ไหม อยู่ในนี้ไหม อยู่ในตู้มีไหม ไม่มี โอ้ห้องรกมากนะครับเนี่ย นาวาอยู่ในตู้สิ ว่า นาวาอยู่ในตู้สิ
ดู
นู่นนู่นนู่น นู่นครับ
นั่น
นู่นนู่นนู่น
กับ
ไปดูสิ มีไหมในตู้ เฮ้ยเฮ้ย เจอไหมนะ เปิดตู้ดูสิ <laughs> ตู้อยู่นี่
ปดได้ ปดได้แก่ หลอก
ไม่เจอเหรอ นาวาไปดูสิเจอไหม ไหน เจอไหมไปดูสิ ไปดูสิ เมื่อกี้เมื่อกี้มองไม่ทัน โป้งยังโป้งยัง เอาต่อไป เจอใครก่อนเฮ้ยนาวามีใครอยู่ข้างในอีกคนนึง นาวาไปดูสิ ใครอะ
เธอเอาหัวมุดไว้
ใคร
มุน
ใคร
ไป ไปไปไป
เจอยัง
ไปเปิดแล้วนะวะ
เตอร์นาวาไปเปิดดูสิ เปิดประตูดูสิ ฮึบ
ว้าว
โป้งแล้วเอาต่อไปพี่แพรวาเพราะว่าพี่นาวาเห็นแพรวานัดตรงโน้น นับเลย
นับถึงเท่าไหร่
ครับนับถึงยี่สิบ
โอเค หนึ่ง
นาวาเร็วนาวาเร็ว
สอง สาม
มาว่าไปลบไปลบ
สี่ ห้า
ไปลบไปลบ
เจ็ด แปด
ที่นาวาเขาจะ
เก้า
หลบตรงไหนครับ ถึงสามสิบถึงสี่สิบเลยไปไป
เจ็บ
นาวาไปหลบสิ
แปด
นาวาไปซ่อน ไปซ่อนนี้ ซ่อนนี้ซ่อนนี้ ซ่อนซ่อนซ่อน อยู่ตรงนี้ หลบหลบตรงนี้แหละ นาวาหลบตรงนี้ มาแล้วพี่ไปมามาแล้ว หลบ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  หลบหลบหลบ
ทอง ทองว่า ทองว่า ทอง
ป้อง
ออกมาทำไมช่องวาทำไม โอ้ เอา
แอบ
ไม่แอบไปนะว่าออกมาก่อนทำไมครับ
ไปแอบไหมไปแอบไหม
แม่ แต่
นาวาหา
ว่าอดบ่ได้
นาวาต้องวิ่งออกมา
อ่าโอเคนะว่าลาก่อนลาก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับพี่ๆก่อนเร็ว สวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน
อ่าปิ้งปิ้งก่อนปิ้งปิ้ง
โอ้ย เตอ
ปิ้งปิ้งก่อนปิ้งปิ้ง เอามา
บิ๊กปิ้ง
ตาหวานตาหวาน
จุ๊บจุ๊บหน้ารอหน้ารอ อ่าบึ้งหน้าบึ้ง อ่าทุกคนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน น้องลูก
โอ้โอ้นั่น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 